ส่วนผู้บริหาร เอ็น ซี ซี นั้นเปิดเผยว่ากฎอัยการศึกนั้นไม่กระทบกับการจัดงานอีเวนต์นะครับ เดินหน้าจัดงานตามกำหนด อย่างไรก็ตามกลับมีเอกชนบางรายประกาศเลื่อนการจัดงานในเดือนนี้ไปเป็นเดือนหน้าครับ
จริงๆแล้วตัว
นายปณิธานบำราศอรินทร์พ่ายนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการประชุมบริษัท เอ็น ซี ซี Management เผยว่าการประกาศกฎอัยการศึกไม่ได้มีผลกระทบต่อการจัดงานอีเวนต์ งานแสดงสินค้าและนิทรรศการ โดยยังเป็นไปตามกำหนดเดิม ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าการประกาศกฎอัยการศึกช่วยทำให้บ้านเมืองสงบ การชุมนุมทางการเมืองของแต่ละฝ่ายอยู่ในสถานที่ประจำ ไม่มีการเคลื่อนไหวตามถนนต่างๆ ก็ทำให้การจราจรไม่ติดขัด แล้วก็ยังเชื่อว่าสถานการณ์ทางการเมืองจะมีทางออกที่ดีขึ้น หลังการหารือร่วมกับเจ็ดฝ่ายเพื่อหาทางออก ซึ่งหากปัญหาการเมืองจบเร็วก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวม ทำให้ จี ดี พี ขยายตัวได้ร้อยละสอง ตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้ ส่วนภาพรวมอุตสาหกรรมการจัดงานอีเวนต์แล้วก็แสดงนิทรรศการในปีนี้คาดว่าจะเติบโตประมาณร้อยละสิบ โดยอีเวนต์ที่จัดโดยภาครัฐนั้นลดลงไปถึงร้อยละห้าสิบนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีรัฐบาลใหม่มาบริหารประเทศครับ